สวัสดีค่ะ แอมค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford RMA กัลปพฤกษ์ค่ะ วันนี้แอมอยากจะมาแนะนำตัวเองนะคะว่ากัลปพฤกษ์นะคะหนึ่งในในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแรก แอมทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูทุกมุมทุกจุดของที่ Ford RMA กัลปพฤกษ์กันค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ที่เวลาเราเป็นเวรโชว์รูมนะคะ เราก็จะ standby รออยู่ตรงนี้นะคะ จะเจอแอมกับทุกวันเวรนะคะ กับการที่เป็นที่ปรึกษาการขายแล้วก็นั่ง standby รอลูกค้า walk in เข้ามานะคะ ซื้อขายรถยนต์กับเราค่ะ ค่ะ และในทุกๆเดือนนะคะ Ford RMA ของกัลปพฤกษ์ของเราจะมีอีเวนต์ค่ะ อีเวนต์ทุกเดือนเลย ถ้าลูกค้าอยากได้แคมเปญส่วนลด สามารถติดตามแอม ดูข่าวสารจากแอมในเรื่องของตัวอีเวนต์ได้เลยนะคะ แอมจะมีลงคลิปในทุกทุกเดือนเลยค่ะ ค่ะ ทุกคันนะคะที่แอมส่งมอบรถ ลูกค้าจะได้เซ็ตตัว gift set ตัวนี้นะคะ พร้อมกับป้าย thank you ลูกค้าค่ะ ตัวนี้วันพิเศษนะคะ แอมจะเตรียมให้ลูกค้าทุกคนพิเศษเหมือนกันทุกๆคนค่ะ เรามีห้องรับรองค่ะ ห้องรับรองเนี่ยหรูหราแล้วก็น่านั่งมากๆเลย เดี๋ยวแอมจะพาไปดูค่ะ ด้านนี้จะเป็นโต๊ะที่ลูกค้าสามารถนั่งทำงานได้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองมากๆค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูห้องรับรองอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นโซนขนมค่ะ และเป็นโซนกาแฟ กาแฟเรานะคะ เป็นของ Starbucks ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ อันนี้แอมแนะนำค่ะ ห้องรับรองนะคะ เราจะมีไว้ให้ลูกค้านะคะ นั่งพักผ่อน ในขณะที่รอซ่อมรถค่ะ ที่ Ford RMA กัลปพฤกษ์นะคะ มีโซนสวนหย่อมค่ะ เผื่อลูกค้าไม่อยากนั่งด้านใน อยากนั่งทำงานด้านนอก ตรงนี้เราก็มีบริการให้ค่ะ ลูกค้าจะได้รู้สึกว่าไม่อึดอัด แล้วก็ผ่อนคลายกับบรรยากาศด้านนอกค่ะ
ไอแบบนี้พี่ก็ทำเดี๋ยวหนูถ่ายวิวอ่ะ
อ๋อสวนหย่อม
ใช่พี่เอาไปแบบ อ๋อ แล้วก็พี่มาทานข้าวได้ด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford RMA กัลปพฤกษ์แอมยินดี standby รอลูกค้าทุกวันนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สามารถพบแอมได้ที่ Ford RMA กัลปพฤกษ์ทุกวันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะจองรถ สามารถโทรมาหาแอมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สาม หก สอง หก หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หาแอมด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะว่าแอมจะแนะนำอะไรอีก สวัสดีค่ะ